กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเปิดภาพบรรยากาศมากับอาหารเช้าพี่น้อง แกงปลาช่อนยักษ์ แกงปลาคอใหญ่พี่น้องใส่หัวผักบัวป้าดอ้าวบวง
อืม ตอนปลาคอใหญ่ มันโหดเนาะ
อืมมันคือกระดอกกระดิ่อะไรนี่ โมเมนต์มันโหด
ตัวมันจำนี้
ถอดหลุมมัน
อืม
ถอนเอิกตัวมันถอนเอิกมันนั่นไว้ปิ้งให้น้องดา
ตัวตัวมันใหญ่ด้วยค่ะ อืม
อื
อืม
ม
แมงวันก็มาแมงวัน
อันนี้ก็จะอีหยังพี่น้อง ห้องอีหยังวะ อีหยังก็เฮ้ย
ยังวะ
หมอมาหมอหน่อยหมอหน่อยยานางหึ
มาหน่อย มาหน่อย
มาหน่อย <laughs> มาหน่อยยานาง
บ่เลย
กับสบายดีเพื่อนพี่น้อง กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง แกงปลาคอใหญ่
สบายดีพี่น้องว่าสุขทุกคนมาเริ่มของกันกินข้าวเช้า
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง
แกงปลาคอใหญ่มัน บ่าวบุญเพ็งก็ตึกวาน
กินใหม่ๆของแซ่บจังนะ
เพาะบ่
กระเพาะปลาซ่อน
อยากแล้วแหละ
สี่ห้าสี่
ไปเดินกินอยู่บ่
กินละ
กินเลยแล้ว เพาะใหญ่ค่ะ ขาดบ่ได้คือสลายพี่น้อง
ไหน
สลายลาว งง
อันน่ะ อ๋อยังก็แม่ มาหน่อย
หมอน้อยยานาง มียานางแน่มีหมอน้อยแน่
รสชาติมันสิกึดๆคล้ายๆวุ้นพี่น้อง
เรื่อง เนาะ ห้ามมากินกระเพาะนะ กินซ้ำมัน
นี่เหรอ
เอ๋เอ๋
เย็นท้อง
สบายดีไปลุงละ
นั่ง
ข้าวกินประจำเนี่ยคือว่า
สบายดีไปลุงหน่อยกว่าสบายดีไปลุงนี่คือ
กระเพาะหาย
นะ
จะไปที่ปลารวมงาม
สบายดีป่าดุงผักที่รับส่งน้องเดือนไหนแล้วขอบอกคุณหรอก
ช่องยังอีกบ่นี่
แล้วช่องน้องด้าจะลูก เอาช่องให้น้องดีกว่า เอาจะช่องตัวเองเนาะ
เดี๋ยวจุกจุกจุก
กินน้ำเข้าไปเอาน้ำไป
นั่นน่ะนะ
อืม
ผักช่องให้น้องก่อนจะกิน น้ำนะ เนาะ คนเก่ง อยู่ในลูกนี่ ไปงานแต่งพี่น้องเลย ถ้าเปิดตู้เบิดคืนบ่ได้พักผ่อน ง่วงนอน
แล้วแต่ละบอนแต่ละที่บ่ได้คือกัน
อาหารงงเมื่อวาน งานแต่งบ่ได้แห่เคย
อืม
ให้เราเตรียมจะเป็นประตูเงินประตูทอง เพื่อปบ่ได้แห่เคย
ปกติแต่งงานต้องแห่เคย นี่มาฮอดจักไผเป็นเคยบ่ฮู้เลย บ่ฮู้อีกที่ย่างเขาพักควันเฉย
ประจูงเอากันเงียบๆอยู่นะ
จุ่มแบบบ่เฮ็ดบ่มีใครรู้จักเลย
อืม
อืมเขาเจ้าเฮ็ดแนวนั้นเบิดบ่เทื่อนั้นหรือจั่งใด
บ่ฮู้ ชุดก็บ่ได้ใส่แบบชุดแต่งงานซัก ชุดธรรมดา จูงจะจูงตอนใดนะนั่งซ่อมอยู่ แล้วว่าเขามาแบบ เรื่องเวลาเพราะว่า ผูกแขนเอา มันมานั่งหลายคนเด้เราก็บ่ฮู้บ่เคยเห็นเฮย เฮาก็คนไกลแต่บ่เคยเห็นเคยเนาะนะ
แม่
เพิ่นผู้ใกล้ก็สิฮู้กันอยู่ ดองเพิ่น อืมกระเพาะใหญ่เนาะรู้สึกเกรงใจ
<laughs> ฝ่ายชายอายุหลายกว่าเด้อเนาะ
อืม เอ้าเขาหลับผู้เขาหลับอันเป็นพ่อเพิ่น มาเห็นลูกสาวน้อย น้องน้อยลูกสาว เพิ่นเอากันได้สองปีแล้วเพิ่นจึงได้แต่ง มาประโดด อุ้มลูก โอ้ยว่ะลูกไปนำมันพ่อใหญ่แล้วว่ะ
ลูกนะครับ สองปี
ได้ลูกละ
อืม
บ่ทำไม่ร้อยน่ะ
อืม
วันที่ยังเหมือนนี่
หกบ่
ลูกนะสองปีหลังวันที่สี่
สังเกตหัวพี่น้องเอ้ยครึ่งถ้วยหัว
อืม
แก้ว
โอ้แกะก็บ่ใหญ่เลย พอน้องเดือนนี่มากินแกะแม่
มันฉีดมันมีกระดูกมันดะมันเดือดเอา เอา อิหยัง สิ้นมัน
คุณมากินตัวนั้น
อยากกินอันนี้ อยากกระชอนกินเลยแล้วไปสิฮะ
กินเลยลูก
อืม พอคอก็สวยเขาว่ะ
แล้วก็ค่ะ
บ่แม่น ปกพันหัวแหลม
ปลาคอก็มีหลายสายพันธุ์พี่น้องเอ้ย
แกะเอามันคมมาเลยเนาะ มันบ่แห้งขนาดเลย
คือไปอยู่ในลูกแห่ กระม่วนเอาเลย
อืม ตึกบ่
อืม
ใช่ไหน
หลาย
อืมได้
ลงเบิ่งหกเจ็ดคนแล้ว ปลาหน่อยบ่ได้เอา มันได้บ่เอาไปได้ไปปลาเอาแต่ปลาคนใหญ่ก็ปลาลูก ไปช่องโตนี่แหละไปหา
ปลาเนาะ
รอยตึกบ่เฮิงนี่ก็ไปจากโต
คืออะไรจะเจ้า
เนี่ย ไปตึกได้แล้วก็เอามาเลยปลาปลาหน่อยแล้วปลาให้แล้ว
คือ
อืมมันบ่เชื่ออีกแล้ว
บ่เชื่อจำสิละ
เลิกแล้ว
พ่อก็ลงมาด้วยพ่อใหญ่ด้วยพ่อ
พอ บ่อนบวชตัวหนาข่อย ตึกชุ่มแฮที่อยู่เขาก็บ้านแฮใช่ ก็เรียกว่าพันเฉย เขาบ่ค่อยขึ้นดอกปลา เขาเอาเบิดอ่ะ เพิ่งจะขึ้นตัวหนึ่ง
เอาลูกสาวไปนำบ่
ผู้ใดวะ โอ้ยมาเปิดเพลงเลยพี่น้องเอ้ย
คิดนะแม่ คิดนะแม่
ลาเลยป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่องน้องเดือนให้เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามส่องน้องดาเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี เสียงเพลงก็ดังขึ้นดังขึ้น